อนละกันกับทางด้านคุณกรภัทร วรเชษฐ์นะคะผอ.อาวุโสฝ่ายวิจัยและบริการการลงทุนจากบล.โนมูระพัฒนสินค่ะ สวัสดีค่ะพี่เอค่ะ
ครับสวัสดีครับ
วันนี้เดี๋ยวเรามาอัปเดตภาพตลาดกันต่อในช่วงเย็นนะคะ เป็นยังไงบ้างคะพี่เอสำหรับเซ็ต
ครับก็ช่วง ประมาณสักใกล้ๆ4 โมงตลาดก็มีมวลตั้มบวกขึ้นมานะครับ สักเล็กน้อยขึ้นมาตอนนี้ก็คือ ขึ้นมาแถว 1,356 นะครับจากแกว่งแถว 1351 1352 มาระยะหนึ่งนะครับ เท่าที่ดูประเด็นบวกก็ยังไม่ได้เห็นประเด็นที่แน่ชัดนะครับว่ามันมีปัจจัยหนุนอะไรแต่ว่าครับตลาดรวมยังเป็นลักษณะการไซด์เวย์อยู่ แล้วก็ค่าบาทเองช่วงภาคบ่ายเองดูเหมือนจะ
ค่ะ
พลิกมาแข็งค่าเล็กๆนะครับจากภาคเช้าก็อาจจะเป็นจิตวิทยาบวกเล็กๆนะครับที่หนุนตัวตลาดนะครับโดยรวมอันนี้ก็คงเป็นภาพที่ พอตลาดซึมๆก็อาจจะมีแรง กระแทกขึ้นมานะครับจะขึ้นแล้วลงบ้างนะครับโดยรวมภาพตลาดหลักยังเป็นไซด์เวย์อยู่ในตอนนี้ครับผม
ค่ะ มองกรอบเซตไว้ยังไงบ้างคะพี่เอส
วันนี้คงไม่ต้องมองแล้วมั้งเนาะ
ค่ะ
ปีนภาคเช้าไปแล้วมันก็อยู่ในกรอบที่เรามองว่าแนวต้านก็คือ1356 136 661นะวันนี้แนวรับก็
เป็นสัปดาห์หน้าอะไรแล้วกันเนาะ ค่ะ
แถว1340 1333สัปดาห์หน้าอีกผมคิดว่าตลาดจะมีกรอบนะครับการแกว่งตัวยังเป็นลักษณะไซด์เวย์เหมือนเดิมนะครับ1376นะครับ กับ1370นี่เป็นแนวต้านด้านบนนะครับส่วนข้างล่างก็1340 1330นะครับคงเป็นไซด์เวย์ในกรอบนี้ครับผม
ค่ะเอาล่ะมาที่หุ้นแนะนำบ้างค่ะพี่เอสเมื่อช่วงเช้าเราคุยกันไป OSP
ครับ OSP ก็ถือว่าโอเคนะจริงๆพวกเครื่องดื่มภาคบ่ายก็มูลตั้มดีกันหมดนะ
ค่ะ ค่ะ
OSP CVG ก็เริ่มขึ้นมานะครับหรือว่า ICHI เองพวกนี้จริงๆผลประกอบการโดยรวมไตรมาส 2เนี่ยน่าจะดีทั้งหมดละนะครับก็มีภาพของการ
อือฮึ
เก็งกำไรกันขึ้นมานะครับ OSP ก็ดูแนวต้านแถว42นะครับถ้าผ่านได้ก็ 43.75 นะครับตรงนั้นไปนะครับแนวรับหลักก็40 บาทนะครับ ก็เป็นภาพที่โมเมนตัมโดยรวมถือว่ายังค่อนข้างดี พวกหุ้นในหมวดส่งออกนะครับก็ถือว่า แกว่งกันในแดนบวกกันเนี่ย KCE นะครับ หน้าเดลต้าพวกนี้ก็ยังมีสัญญาณที่ ค่อนข้างเป็นแนวโน้มเชิงบวกอยู่นะครับ รวมไปถึงพวกTU
ค่ะ
นะครับ TU ก็วันนี้เป็นแท่งพักนะครับออกข้างไปนะครับ
อือฮึ
กับ CPF 2 ตัวเนี่ยเป็นแท่งพักออกข้าง
ค่ะ
ก็ยังเป็นสัญญาณที่เป็นบวกอยู่ในแง่ตัวแพทเทิร์นนะครับผม
อือฮึ
ส่วนคนที่ earning ดีอย่างตัวทัสโก้ก็ภาคบ่ายก็ ขยับมานิดนึงเนาะ
ค่ะ
26.75 27 ก็ยังมีโมเมนตัมที่ ยังเป็นกลางถึงบวกอยู่นะครับก็คงอยู่ในหมวดนี้ก่อนสำหรับตัวภาพตลาดรวมนะครับผม
ค่ะปกติแล้วเวลาคุยกับพี่เอสเขาจะมีธีมแต่ละเดือนว่าควรที่จะลงทุนหุ้นกลุ่มไหนแล้วหุ้นรายตัวเป็นยังไงบ้างสำหรับเดือนนี้มีตัวไหนบ้างคะหรือว่าที่พี่เอสบอกไปเมื่อสักครู่นี้
โอ้เดือนนี้ก็จะ blend นะอะไรจะ
ค่ะ
รวมๆ big mix กันก็ พวกที่ให้ประโยชน์หุ้นที่ได้ประโยชน์จากค่าเงินบาทอ่อนค่าจะมีพวก KCE TU เป็นตัวเด่นนะครับผม
อ๋อ พวก KCE อืม
คือเดนเพลย์ที่มี
ค่ะ
Pre-sale ดีก็เป็น property อย่างตัว Asian Property ศุภาลัย นะครับแล้วก็พวกกำไรดีๆก็จะเป็นตัว
ค่ะ
Tasco นะครับ
อ่า
ส่วนหุ้นที่เอาไว้ defensive port ก็เป็น BAM นะครับกับ BDMS ครับผมใช่ครับผม
แบมเหรอคะ อืม แบมรบกวนดูกรอบแบมให้หน่อยสิคะว่าราคาควรที่จะเป็นเท่าไหร่ดีสำหรับแนวรับแนวต้านแบม
BAM
ใช่ค่ะ
ครับกรอบก็แนวต้าน 24.2 นะครับแนวรับข้างล่างก็เป็น 23.5 กับ 23 บาทนะครับ
ค่ะ
ครับช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ใกล้งบออกจริงบางงบมันไม่ค่อยดีหรอกนะครับในช่วงนี้นะครับแต่ว่ามันเป็นหุ้นที่
ค่ะ
เป็น yield play แล้วก็ ภาพของตัวการเหวี่ยงของหุ้นโดยรวมเนี่ยจะไม่ได้ แย่ตลาดนะครับคือตลาดขึ้นก็จะใกล้ๆตลาดถ้าตลาดลงก็อาจจะลงน้อยกว่าตลาดนะครับเพราะว่ามันมียิวที่ใช้ได้อยู่แล้วก็ภาพของโอกาสในการเติบโตนะครับในช่วงหน้าก็มีโอกาสนะครับในการซื้อสินทรัพย์เพิ่มเติมอยู่
อือฮึ
นะครับแต่หุ้นเองก็จะเป็นลักษณะการที่ อาจจะยังไม่ได้แบบมีโมเมนตัมใหม่ๆที่จะหนุนราคาหุ้นในระยะสั้นต้องพูดแบบนี้นะครับเป็นหุ้นที่เอาไว้ลดความผันผวนพอร์ตมากกว่าครับผม
ค่ะ อืม ค่ะอ่ะขอหุ้นส่งออกสักตัวหนึ่งละกัน
ครับ
KCE พี่เอสดูให้หน่อยค่ะ
ส่งออก KCE
ใช่ค่ะ
KCE จริง
K
คือถ้ารอบนี้เบรก 26.5 มันน่าจะขึ้นแล้วนะครับโมเมนตัมมันเหวี่ยงขึ้นมานะครับก็ดูตรงนั้นก่อนเห็นว่าลักษณะการเล่นเนี่ยเล่นขึ้นสลับพักตัวนะฮะแต่ว่าก็ยังเลี้ยงตัวที่เส้น5วัน
ค่ะ
นะครับตรงนี้ยังเป็น pattern ที่เป็น sideway ถึง sideway up อยู่นะครับ
ค่ะ
แต่ว่าในค่าย indicator เองอาจจะเริ่มตึงๆบ้างแต่ว่าคือถ้าเบรก 26.5 ได้เนี่ยที่มองว่าน่าจะเป็นขึ้นสำหรับตัว KCE นะครับ
ค่ะ
แต่ว่าอะไรก็ตามการซื้อก็คงเป็นอ่อนตัวซื้อนะครับเป็นตั้งรับมากกว่าครับผม
อืม ค่ะ อ่อนตัวซื้อนะอ่ะไปดูตัว
ครับผม
TFEX กันค่ะ S50 U20
ครับก็ใครที่ trading กำไรคือมันเบรกบริเวณ887ขึ้นมานะครับคือถ้าดูโมเมนตัมแบบนี้ถ้ามันยืนได้นะครับคน trading short จะต้อง stop ก่อนนะครับผมเพราะว่า กรอบ30นาทีนะครับมันเบรก200ขึ้นมานะครับก็ต้องระมัดระวังกันนิดนึง แต่ว่าถ้าใครเล่นเพื่อ defensive port นะครับในเรื่องตัวถัวความเสี่ยง ใช้เงินสัก 10% short อยู่เพื่อป้องกันความเสี่ยงพอร์ตยังทำได้อยู่นะครับ
ค่ะ
เพราะว่าตอนนี้เองกลับขึ้นมาแต่ว่าโมเมนตัมรวม ยังไม่ได้กลับเป็นขึ้นที่แข็งแรงมากนักนะครับผม ครับผมงั้นกรอบให้ยังไงก็คือเบรกตรงนี้ขึ้นมากรอบด้านบนก็จะมีแนวต้านที่บริเวณ895
ค่ะ
กับ 900 นะครับข้างล่างก็870 นะครับแล้วก็ 860 ครับผม
860 ค่ะ
ครับผม
ทองคำล่ะคะ
ทองคำถือว่าโมเมนตัมภาคบ่ายดีขึ้นนะครับคือดึงกลับมาเหนือ
ค่ะ
1,800 ได้ แล้วก็ไม่หลุดบริเวณ1795 นะครับ
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นจุด เตือนสั้นๆ795 นะครับแล้วก็แนวรับหลักอยู่ที่1777ก็ดูแนวต้านที่บริเวณ1817ก่อนนะครับก็คงเป็นกรอบนี้นะครับก็ยังเป็นย่อลองมากกว่าแล้วก็วาง
ย่อลอง
stop loss หลักที่1778เพียงแต่ว่าการลองตรงนี้นะครับต้องรู้นิดนึงว่าต้นทุนเราไม่ค่อยดี นะครับต้องไวกันนิดหนึ่งครับผม
ค่ะ
ครับผม
ได้เลยพี่เอสขอบคุณมากค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะขอบคุณนะคะคำแนะนำจากด้านคุณกรภัทร วรเชษฐ์นะคะผอ.อาวุโสฝ่ายวิจัยและบริการการลงทุนนะคะจากบล.โนมูระพัฒนสินนะคะสำหรับกรอบเซตพี่เอสมองไว้แนวต้าน1356ถึง1361นะคะแล้วก็แนวรับเนี่ยอยู่ที่1340 1360นั่นเองนะคะส่วนหุ้นแนะนำมี1ตัว OSP ค่ะโดยให้แนวต้านไว้ที่42 บาทนะคะแล้วรับหลักอยู่ที่40 บาทค่ะก็เป็นคำแนะนำที่ทางด้านพี่เอสได้แนะนำไว้นั่นเองนะคะเอาล่ะเดี๋ยว